วิธีจะเข้านิพพานคือ มันอ่านหนังสือแล้ว มันไม่ตอบโจทย์มันไม่เคลียร์ หรือผมไม่รู้ไหม อ่านสติปัฏฐานสี่ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อจะเข้าไปพุทธยังไง กายในกายแล้วไง ไปยังไงต่อ อยู่กับลม แล้วไงต่อ มันไม่รู้จะไปยังไงต่อ ไม่ตอบ วันนั้นพอดีพี่สาวไปมา เอาชีทมาแผ่นอะไรเงี้ย ผมไปครับ วันนั้นผมสงสัยเรื่องปฏิจจ์ผมไปถามกับอาจารย์ที่เลย ท่านก็นั่งอยู่อาสาราเนาะ ผมถามว่า สังขารทั้งหลายคืออะไร ก็ไม่รู้ <laughs> อยากจะถาม มีอะไรไปถามต่อท่านก็ท่านก็ตอบละเอียดมาก ตอบแบบจนหายสงสัยอ่ะ อยากสงสัยแล้วถามท่านเลย ไปเลยผมว่าไม่เข้าใจผมก็จะไปเลย ไปถามนะใช่ไหมเพราะไม่รู้มันไม่มีที่ไม่มีอะไรตอบ search Google อะไรก็มันก็ไม่เคลียร์ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะยังไง ก็เลยพยายามที่จะหาคำตอบ ก็ได้คำตอบพอประมาณ ส่วนที่รู้จักที่นี่ได้ก็เพราะว่า มีคุณแม่คนหนึ่งที่ท่านเคยมาที่นี่ แล้วท่าน ก็ไป ก็บอกว่าที่เนี่ย เงียบสงบดีนะ แล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านก็อยากจะแวะมาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย search Google ไปเจอคุณแพร ใช่คุณแพรแล้วก็ ก็คุยกันบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็เลยว่าสักวันนึงก็จะได้มาเยี่ยมเยือนที่นี่ แต่มาก็ไม่ผิดหวัง อันนี้ไม่ได้พูดเอาใจนะ ผมไม่ผิดหวังเลยผมรู้สึกว่า สิ่งที่เราได้พบผมไม่ก็อย่างที่บอกผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน ไม่เคยเจอที่ไหน และที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ผมเคยก็บอกไปว่าผมก็ไปหลายที่รู้จักพระมาก็หลาย ทั้งพระวัดบ้านวัดป่า แม้กระทั่งพุทธวจนะเองผมก็ได้เจอ วันนี้ผมก็ นอกจากเหนือจากพระอาจารย์คือเนี่ย ก็ที่ลองมาก็หนักเตนี่แหละครับไม่ได้ยกย่องหรือเอาใจหรือ อะไรนะ เห็นความตั้งใจ เห็นความจริงใจตั้งใจ และพยายามจริงๆ อย่างที่คุยกันเมื่อวานเมื่อสะดุดได้เมื่อคืนวานเนี่ย แล้วก็ผมก็ สงสัยเช่น การที่ จะเป็นครูมาสอนคนได้ ต้องจบครูก่อน ถึงจะสอนคนได้ใช่ไหม ใช่ ถ้าจะเป็นอะไรอ่ะ ศาสตร์ทางด้านต่างๆเนี่ยมันต้องมีคน expert ทางด้านเนี่ยมีความรู้ความสามารถ บรรลุทางด้านเนี้ย
มีคนศึกษาสูงมาก
ต้อง ต้องรู้แจ้งเห็นจริงกับมันนะ แล้วถึงมาจาก เมื่อสมัยพุทธกาลเนี่ย กว่า พระที่จะมา พระอรหันต์ที่มา จะมาสอน พระใหม่ได้นะท่านต้องเป็นพระอรหันต์ก่อน จะต้องฟังธรรมสัก ประโยคสองประโยค แล้วเข้าป่าไปเลย แล้วก็ ไปใคร่ครวญธรรม จนบรรลุธรรมนะครับท่านถึงออกมา ประมาณนั้น สมมติว่าผม จะย้อนไป เพราะว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เข้าใจได้ง่ายเห็นได้ง่าย เพราะสมัยนี้มันก็ยาก ก็เลยปรึกษาพระเทวะพระเทวะว่าอยากจะไปให้สุด ไม่อยากแบบกึ่งกลางกลางอยากจะไปให้สุด
เดินไม่ถึง
ใช่อยากจะเดินให้ถึงว่ะ ผมก็โอ้โห ใฝ่ฝันเหมือนกัน คือความคิดเหมือนกันอ่ะความคิดเห็นเหมือนกันอะไรเหมือนกัน ก็เลยคุยกันว่าที่ผางามเนี่ย มันเย็นดีนะผมก็ขึ้นไปแล้วโอ้มันเย็นมีถ้ำมันมี อะไรต่างๆอ่ะ แต่ว่าขาดน้ำไม่มีน้ำจะยังไงก็เลย อีก600 ถึง 700 เมตรอ่ะมันจะมีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา ก็เลยคิดว่าเราจะดึงมา ก็พรุ่งนี้น่าจะเริ่มได้พรุ่งนี้น่าจะเริ่มได้ เห็นไหมแต่ท่านบอกว่าเป็นที่ ฝึกสอน ใช่
คือที่ผาแดง
ใช่ใช่